สวัสดีครับ เช้านี้ขอมาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า จูนใจ ช่วยภายในเข้มแข็ง ก็ เอ่อแรงบันดาลใจก็มาจากช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย เอ่อทำให้ร่างกายเพี้ยนๆทานยาไปหลายวันแล้วเหมือนกัน แล้วก็พยายามค่อยๆมาเริ่มเดินเริ่มวิ่ง นะครับแต่การเจ็บป่วยเนี่ยมันบอกอะไรเราได้หลายอย่างว่า มันทำให้ สภาพชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะเราคนรอบข้างก็ด้วยนะครับฉะนั้นอยากให้ดูแลสุขภาพแต่พอสุขภาพ ไม่ดี เริ่มเพี้ยนๆมันก็พาจิตใจที่อาจจะเคยเข้มแข็งแล้วก็เพี้ยนไปด้วยฉะนั้นพอร่างกายเริ่มดีเราก็ต้องมาจูนใจกันนิดนึงเพื่อ ให้องค์รวมนะฮะมันแข็งแรงอย่างที่เสริมเมื่อวันก่อนนี่เป็นเรื่อง body sensing ร่างกายรับ รสรับ อะไรจากภายนอกมา มาทำให้เกิด feeling feeling นั่นแหละฮะร่างกายไม่ดี feeling เริ่มแย่นะครับแล้วคราวนี้ก็ไปที่ thinking เลยความคิด ก็ไม่ดีตามไปด้วยในระหว่างเดียวกันย้ำอีกทีความคิดไม่ดี ความรู้สึกแย่ร่างกายก็เจ็บปวดไปด้วย มันย้อนไปย้อนมาแต่คราวนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ ผมเรียกว่า Fifth Element Life นะฮะจริงๆ Fifth Element มันก็คือ งานในสถาปัตยกรรมที่เรา คำนึงถึงในการออกแบบอะไรต่างๆแต่ผมเติมคำว่า Life คือมันมีห้าส่วนใหญ่ ที่ผมเอามาจัดเรียงแล้วก็ดำเนินชีวิต ในช่วงที่ผ่านมานะฮะตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้คิดขนาดนี้แต่พอเริ่มเป็นสวขึ้นก็เริ่มคิดนะเดี๋ยวผมมาแชร์มันถามว่ามันเกี่ยวกับศาสนาไหมจริงๆมันไม่เกี่ยวแค่ผมเอาหลักธรรมบางอย่างแล้วผมก็เชื่อมโยงนะว่าไอ้หลักธรรมนั้นนะมันมีตรงกับหนังสือจิตวิทยาหรืออะไรหลายอย่างผมก็ คิดว่าเอ๊ะเรา จำง่ายผมก็เลยเอามาเรียนนะครับอันห้าอย่างนะฮะอันแรกเนี่ยผมเริ่มจากง่ายๆก็คือว่า ลด เขาเรียกว่าลดอัตราบอกลาอคติก่อนอันนี้คงไม่ต้องแปล เราต้องเริ่มจากตัวเรานะฮะถ้าเราไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็ไม่มองใครร้ายจนเกินไปมันน่าจะดี อันนี้คืออันแรกเลยอันที่สอง ผมก็คิด ใช้คำนี้บางคนใช้คำช่างนู่นช่างนี่นะครับแต่ผมจะพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะ มันไม่มีอะไรเขาเรียกว่า เกิดขึ้นถาวร และมันจะอยู่กับเราไปตลอด เหมือนขอแตะทาง พุทธนิดนึงแล้วกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันจะวนเวียนนะครับฉะนั้นแต่สำหรับผมผมจะใช้คำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราเชื่อแบบนั้น นะอันที่สามต่อมาอันนี้ยาวนิดนึงมันเป็นผูกเป็นเรื่องข้อๆแต่ผมคงไม่เข้าไป พูดถึงคำบาลีหรืออะไรนะอันแรกทำความเข้าใจว่า เอ่อ เราจะอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอะร่างกายที่ไม่ดีบ้างดีบ้างและจิตใจที่สับสน อันนี้เราต้องทำความเข้าใจอันแรกคือเราต้องอยู่กับตัวเองนะครับอันที่สอง ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆมันคือตัวสาเหตุอีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องควบคุม แล้วก็ความ เขาเรียกว่าอะไร คิดทำให้ทุกข์เราอาจจะหยุดคิดไม่ได้ เราก็ แค่เราต้องพยายามหาวิธีในการเขาเรียกว่าอะไรอะเบนเอ็นเอียงความสนใจ ในความคิดร้ายคิดทุกข์บางช่วงออกไป นะฮะอันนี้เอง แล้วก็เราก็ต้องตั้งมั่นกับการ ทำดีเท่าที่ทำได้คิดดีเท่าที่จะคิดได้ เชื่อว่าไอ้ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงไปในสิ่งที่ดีๆหลายอย่าง อันต่อมาอันอันแรกคืออยู่กับตัวเองอันที่สองอยู่กับคนอื่น เราต้องเห็นอกเห็นใจเขาแม้ไม่เข้าใจเขาเลยก็ตามว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นแต่เราลองพยายามไปสวมบทว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นได้บ้าง นั่นคือความเห็นอกเห็นใจ เราต้องสงสารเขาได้เหมือนกับที่เราสงสารตัวเองบ้างเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่ถ้าเราสงสารเขาแล้วมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยินดีกับเขาได้ ในยามที่เขา อาจจะมีในสิ่งที่เราไม่มีในยามที่เขามีความสุขถ้าเรายินดีได้ไอ้ผลสะท้อนนั้นมันจะกลับมาเขาเรียกว่าเป็นความปลื้มปิติสู่เรา แล้วก็วางเฉยเป็น ในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่เรารู้หรือขัดแย้งทุกเรื่องที่เราไม่เห็นชอบด้วยเพราะเราวางเฉยได้การอยู่กับคนอื่นมันน่าจะดี และสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องการงาน ความตั้งใจความอะไรของเราที่มันจะไปบรรลุ จุดประสงค์นะฮะมีจูนอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เราพยายามจะจูนนู่นนี่นั่นก็คือเราต้องมี ความขยันอดทนและวินัย อันนี้พูดง่ายแต่ทำได้ยากมากๆเราก็ต้องทำเราต้องมี ความ รักในสิ่งที่ทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรจะดูไม่ดีในมุมมองของคนอื่นหรืออะไรถ้าเรารักมันจะช่วยส่งเสริมให้เราทำสิ่งนั้นได้นาน แล้วก็มีความสุขขึ้น เราต้องมุ่งมั่นโฟกัส จดจ่อในบางอย่างที่เราทำเพื่อให้มันได้ผลที่ดี และสุดท้ายเราต้องตรวจสอบแล้วก็แก้ไข ยอมรับว่ามันอาจจะผิดถูกแล้วเราก็ต้องแก้ไขมันเป็น อะไรพวกนี้มันคือองค์ประกอบหลายอย่างที่ทุกคน อาจจะเอาไปเป็นหลัก นะครับหรือมีบางคนที่มีความคิดอะไรก็ได้ ขอให้มันยึดโยงกับเราแต่เพียงเรารู้ตัวว่าวันหนึ่งตอนนี้เราเริ่มเขวแล้วเราต้องจูนบ้างและนี่แหละคือเราผมเอามาแชร์นะว่าสิ่งที่ผม คิดแล้วก็เอามาจูนใจเพื่อให้คนปรับสภาพกลับมา คงที่แล้วก็ดีขึ้น รักษาความคิด รักษาร่างกายรักษาความรู้สึกทุกคนให้ดี ต่อไปนะครับ